สวัสดีค่ะ หวานเองนะคะ หวานก็หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดี แล้วก็ใช้ชีวิตในการดูซีรีส์กันดึกดื่นนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องที่พวกเราติดน้อยอย่างดาบพิฆาตกลางหิมะนะคะ โอ้โห หวานก็พยายามดูให้ทันเพื่อนๆทุกคนนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะช้าค่ะ เอาละค่ะ episode นี้นะคะแอดหวานดูตอนที่2ไปแล้ว มาพูดถึงตอนที่2ดีกว่านะคะ ขอเล่าแบบในแนวกันเองนิดนึงละกัน เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะเขียนสคริปต์เรียบเรียงอะไรให้มันดูสวยงามนะคะ เอาเป็นว่าโอ้โห พอเริ่มตอนที่2เนาะ ก็สังเกตว่านะคะ ฉีเฟิงเหนียนของพวกเราดื่มเหล้าไปแค่3จอกเองอะจากนั้นภาพก็ตัดเลยค่ะ ก็คือเมา <laughs> เดี้ยงไปแล้วนะคะฉีเฟิงเหนียน แล้วเขาเมาจนไม่ได้สติเลยนะคะ แล้วพวกเราก็จะเห็นว่าโอ้ยน้องชายอะค่ะฉีหลงเซียงนะคะ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพี่ชายของเขามากๆเลย แล้วก็เฝ้ารอนะคะ ต้องเรียกได้ว่าทำท่าทางแบบเฝ้ารอฉีเฟิงเหนียนกลับมาค่ะ แล้วก็แบกพี่ชายขึ้นหลังนะคะ เดิน <laughs> เดินช้าๆเข้าไปในเมืองหลิงโจวเลยค่ะ เข้าประตูเมืองไปนะคะ โดยที่มีทหารของเป่ยเหลียงนะคะ ของอ๋องเป่ยเหลียงก็ตามเขามาด้วย พอมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ พวกเราก็จะเห็นว่าโอ้โห สาวใช้ทั้งหลายในบ้านนะคะ ต่างก็รายล้อมให้บริการคือดูแลนั่นเอง ดูแลฉีเฟิงเหนียนนะคะ ก็เหมือนกับว่าพวกเขาก็ต่างเฝ้ารอฉีเฟิงเหนียนให้กลับมาค่ะจากนั้นก็จะมีฉากที่สีเฟิงเหนียนนะคะ ลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำอย่างสบายใจเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าจางรั่วหยุนนี่ไม่หล่อเนาะ <laughs> เดี๋ยว อย่าเพิ่งกดอันหวานหมายความว่าคือเขาเป็นคนไม่หล่อแต่เขาเป็นคนมีสไตล์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นั่นเอง แล้วก็ถ้ามองหน้าตรงเนี่ยหล่อไม่เท่ากับด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ากล้องจะพยายามถ่ายด้านข้างของจางรั่วหยุนมากกว่าในมุมอื่นๆนะคะทางด้านเหล่าหวงของพวกเรานั้นค่ะ เขาตรงกลับไปที่บ้านเก่านะคะ แล้วก็ไปเอาเหล้าที่หมักไว้ค่ะ แอบซ่อนไว้อย่างดี3ปีออกมานะคะ จากนั้นเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีใครมาอยู่ตรงหน้าต่าง เราเห็นเงาเงาเราก็รู้แหละว่าก็คือท่านอ๋องแห่งเป่ยเหลียงนั่นเองนะคะฉีเซียวนั่นเอง ก็มาแล้วก็มาพูดว่าลำบากเจ้าแล้วขอบคุณเจ้านะสำหรับ3ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเหล่าหวงเองเขาก็รู้ว่าเป็นใครค่ะ แต่เขาก็รีบเอาเหล้าซ่อนเลยนะคะ น่ารักดีค่ะพวกเราจะเห็นบรรยากาศของความไว้วางใจนะคะ ของคู่นี้อย่างน้อยก็ท่านฉุยเซียวเนี่ยก็ต้องไว้วางใจเหล่าหวงเนี่ยแหละมากๆเลยนะคะ ที่เขาให้ดูแลลูกชายเขาถึง3ปีในการไปทัศนศึกษาในยุทธภพมานะคะ ใช้คำน่ารักเฉียทัศนาจรค่ะ จากนั้นในชั่วพริบตาเดียวนะคะ ฉากก็กลายเป็นกลางคืนแล้วค่ะ ท้องฟ้าคือค่อยๆมืดลงแต่ว่า คือฉีเฟิงเนียนก็ยังนอนนิ่งเลยนะคะ คือหลับเพราะว่าเหนื่อยนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีคนชุดดำนะคะ ถือกำยานเข้ามาแล้วก็จะมารอบสังหาร ฉีเฟิงเนียนที่หลับอยู่ นี้กำยานนี้คงเป็นกำยานยานอนหลับนะคะ เพราะว่าน้องชายเนี่ยฉีหลงเซียงไม่ตื่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะเข้าไปฆ่านะคะ แล้วเราก็รู้ว่าเอ้า คนนี้เป็นการเปิดตัวเจียงหนีค่ะ ตายแล้วเจียงหนี <laughs> เปิดตัวไม่ว้าวเลยนะคะ เอาละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่โกรธค่ะ ฉีเฟิงเนียนรู้ว่าเป็นใครด้วยนะคะ แล้วก็ไม่โกรธด้วยกับหัวเราะขึ้นมาด้วยซ้ำไปจากบทสนทนานะคะของพระเอกกับเจียงหนีเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเจียงหนีเนี่ยรอบสังหารเขามาตั้งแต่เด็กมาเรื่อยๆแล้วค่ะแต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยนะคะแล้วทันใดนั้นเองเนี่ยก็ได้ยินเสียงของฉุยเซียวค่ะท่านพ่อกำลังมาและอยู่นอกประตูนะคะดังนั้นเนี่ยฉุยเฟิงเนียนก็เลยรีบบอกเนี่ยรีบทำท่าบอกว่าไปตรงนั้นน่ะใช้เจียงหนีไปหลบอยู่ใต้เตียงนะคะแล้วฉากน่ารักมากก็มาถึงค่ะก็คือท่านฉุยเซียวนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ทัพแบบว่าที่ฆ่าผู้คนในสนามรบแล้วมีชื่อเสียงเกรียงไกลในด้านความโหดเหี้ยมเลยก็ตามแต่คนสิ่งที่เขากลัวเขาคือเขากลัวลูกชายค่ะน่ารักเนาะแล้วก็มีการสั่งนะสั่งลูกน้องทุกคนไว้ด้วยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ต้องมายุ่งนะห้ามช่วยอะไรอย่างนี้นี่พ่อบ้านของตำหนักนะคะก็เลยตะโกนบอกว่าจำไว้นะทุกคนถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านอ๋องห้ามช่วยท่านอ๋องเด็ดขาดนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ ฉีเฟิงเนียนนะคะเจอหน้าท่านพ่อเขาพอพ่อเปิดประตูเข้ามาปุ๊บว่าโอ้โหของลอยเลยค่ะฉีเฟิงเนียนนะคะก็บ่นใหญ่เลยท่านส่งข้าไปทัศนาจรใช่ไหมให้ข้าไปลำบากใช่ไหมแล้วก็ไล่ตีพ่อนะคะพร้อมกับรองเท้าที่ลอยไปด้วย <laughs> โอ้โหฉากนี้สุดๆค่ะพ่อลูกก็ไล่กันนะคะคือพ่อวิ่งหนีแล้วก็ลูกชายก็ไล่ตามค่ะนี่พอออกมานอกบ้านพ่อก็เป็นห่วงลูกชายนะคะบอกว่าโอ๊ยเจ้าไม่มีรองเท้าเข้าไปเถอะเดี๋ยวมันเย็นนะลูกแล้วพอเข้าไปข้างในนะคะด้วยความที่เป็นพ่อลูกเนาะก็มีฉุยหลงเซียงก็ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะพอเห็นพี่ชายกับพ่อกำลังแบบว่าทะเลาะกันอยู่นะคะเขาก็ไม่เข้าไปยุ่งค่ะได้แต่ยิ้มยิ้มนะคะแล้วทีนี้ตัวของพ่อแล้วก็พี่ชายเองเขาก็มีความเห็นน้องชายตื่นแล้วเขาก็เลยอ่อนลงค่ะก็ไม่ได้รังแกกันแล้วนะคะคุณพ่อกับคุณลูกค่ะและจากนั้นก็แสดงความกตัญญูต่อกันนะคะคือตอนที่พ่อจะไปใส่รองเท้าให้เนี่ย ตัวของฉีเฟิงเนียนก็บอกว่าจะได้ไงจะให้พ่อมาใส่รองเท้าให้ลูกชายได้อย่างไรนะคะทางนั้นน้องชายก็รีบวิ่งมาเลยค่ะเดี๋ยวข้าใส่ให้แต่อย่างไรก็ตามนะคะฉีเฟิงเนียนเขาก็เป็นพี่ชายที่ดีค่ะไม่ให้ใครเดือดร้อนนะคะไม่ให้ใครยุ่งเลยเขาก็ใส่เองนะคะน่ารักดีมากๆเลยฉุยเซียวนะคะดูมีความสุขมากเลยแล้วเขาก็เหลือบมองไปเห็นด้วยนะคะเหลือบมองไปเห็นว่าเจียงหนีอ่ะซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงค่ะแต่เขาก็สงบไม่โวยวายอะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้เปิดโปงด้วยต่อมานะคะฉุยเฟิงเนียนเขาก็อยากจะพบกับทหารของฉู่ค่ะของแคว้นฉู่ที่ล่มสลายไปแล้วที่จับมาได้เพราะว่าเขายังมี ข้อสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะทำไมมาถึงไม่ฆ่าเขานั่นเองค่ะดังนั้นคุณพ่อก็เลยจะพาคุณลูกไปที่คุกนะคะแต่คุณลูกก็บอกว่าเดี๋ยวไปรอข้างนอกก่อนเดี๋ยวเขาจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะพอฉีเฟิงเนียนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะออกมาเนี่ยพ่อเขาก็เลยรีบพูดเลยค่ะว่าเนี่ยเมื่อกี้เห็นด้วยนะเจียงหนีเด็กคนนั้นนะอยู่ในห้องของลูกนะยังไงอ่ะนางก็เป็นอดีตองค์หญิงแห่งแคว้นชูแต่ตอนนี้ได้มาเป็นแบบสาวใช้ในจวนของเราอย่างเงี้ยนางก็แบกรับความเกลียดชังของทั้งประเทศแล้วก็ครอบครัวไว้ที่เราไปทำลายนะคะพูดในทำนองนี้แล้วก็มันก็จะเป็นการยากที่จะรับประกันความภักดีของนางนะเพราะฉะนั้นก็คือบอกให้ลูกระวังตัวนั่นเองแต่ลูกก็ส่งทั้งคำพูดแล้วก็สายตาไปปรามนะคะไปปรามท่านพ่อว่าเรื่องในบ้านของข้าเนี่ยท่านอย่ามายุ่งนะคะ <laughs> คุณพ่อก็เงียบไปค่ะคุณพ่อแล้วแต่เลยค่ะมีแค่ประโยคสุดท้ายว่าไม่แน่นะรูปเหมือนของเจ้าที่ลอดออกไปถึงศัตรูเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือนางวาดก็ได้นะคะยังมีสร้อยต่อค่ะเมื่อฉีเฟิงเนียนมาถึงคุกแล้วนะคะคุณพ่อฉีเซียวก็นั่งรอลูกค่ะนั่งฟังเฉยๆส่วนฉีเฟิงเนียนก็สัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์นักโทษจากการสนทนากันระหว่างฉีเฟิงเนียนกับนักโทษเนี่ยพวกเราก็จะรู้ว่าอ๋อฉีเฟิงเนียนจริงๆแล้วไอ้ที่ชื่อเสียงเลวร้ายที่มันแพร่กระจายออกไปทั่วใต้ล่าเนี่ยเป็นเพราะว่าฉีเฟิงเนียนต้องการจะซ่อนไว้นะคะซ่อนตัวตนที่เฉียบแหลมแหลมคมฉลาดคมกริบเอาไว้ในตัวส่วนไอ้ที่เรื่องที่แพร่ออกไปคือความเสเพเจ้าชู้นะคะเที่ยวหัวลาน้ำอะไรพวกนั้นก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อปกคลุมร่างแท้จริงของเขานั่นเองค่ะเขาไม่ได้เจ้าชู้นะคะส่วนฉีเฟิงเนียนนั้นหลังจากที่ได้ยินคำพูดของนักโทษแล้วเขาก็ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็สรุปว่าอ๋อไซศึกนะคะคนที่อยากให้เขาตายเนี่ยอยู่ในกองทัพของเป่ยเหลียงนี่เองค่ะฉีเฟิงเนียนเขาน่ารักนะคะเขาก็มีการทำให้นักโทษคนนี้ประทับใจด้วยล่ะโดยการที่เอาธงนะคะธงของแคว้นฉู่ที่เคยล่มสลายไปแล้วอ่ะเอามาวางไว้ต่อหน้าเขานะคะแล้วเขาก็บอกว่าตอนที่เกิดเรื่องน่ะเขายังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรแม่ทัพฉู่คนนั้นนะคะที่ถูกขังอยู่ถึงกับน้ำตาซึมเลยค่ะก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นกองสนับสนุนนะคะที่แข็งแกร่งของฉีเฟิงเนียนนี่แหละค่ะสำหรับคนนี้นะคะเมื่อสองพ่อลูกนะคะออกมาจากคุกแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งคู่ก็คุยกันค่ะพ่อก็เริ่มเลยนะคะโอ้ยเจ้านี่ลูกชายเจ้าฉลาดจังเลยเนี่ยสมแล้วที่จะมาเป็นทายาทสืบต่อรับช่วงต่อเนี่ยดูแลแคว้นเป่ยเหลียงนะคะของข้าลูกชายก็ปฏิเสธโอ้ยไม่ไม่ค่ะไม่เคยคิดเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบมีเรื่องนี้อยู่ในหัวนะคะบอกคุณพ่อไปค่ะตอนนี้เขาต้องการอย่างเดียวคือไปหาเหล่าหวงดีกว่านะคะเพื่อนึก ไปหาอะไรกินอร่อยๆค่ะ จากนั้นพอมาถึงนะคะ มาถึงบ้านของเหล่าหวง โอ้ยฉากนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็คือเหล่าหวงอ่ะจริงๆเขาไม่อยากต้อนรับใครเลยนะคะ ตอนนี้เขามีเนื้อ เหมือนจะเป็นถ้าเราดูตามลักษณะแล้วจะเป็นหัวหมูต้มเนาะ แล้วก็หั่นๆๆโอ้โห มันเยิ้มเลยค่ะ เขาก็แย่งกันนะ แล้วลูกชายนะคะ ก็มีการเตือนพ่อด้วย ฉีเฟิงเหนียนบอกฉีเซียวว่า โอ้โห ไม่มีใครที่จะเร็วเท่ากับเหล่าหวงแล้วในการกิน แล้วเขาก็เลือกกินของดีๆได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ฉีเซียวเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้คีบเนื้อเข้ามาในปากเลยนะคะ เพราะว่าลูกเขาอะค่ะ ฉีเฟิงเหนียนเนี่ยโอ้โหตำหนินะคะตำหนิพ่อแล้วก็เอาที่พาที่ส่งเขาไปทัศนาจรนั่นแหละ แล้วก็เอาตะเกียบเอาไปเคาะนะคะ พ่อหนีบเนื้อก็เคาะจนหลุดตลอดเลยค่ะ แล้วก็บางทีนะคะ พ่อก็ตั้งใจฟังลูกอยู่ คุณลูกก็ไปคีบค่ะ คีบเนื้อจากตะเกียบของพ่อมาเลยนะคะ น่ารักมาก ส่วนเหล่าหวงน่ารักยิ่งกว่าค่ะ หวงเหล้าสุดๆเลยนะคะ เห็นท่าเขาลินเหล้าให้กับระดับท่านอ๋องเป่ยเหลียงไหมคะ ลินให้นิดเดียวนะคะ จนท่านอ๋องเนี่ยต้องแบบดึงเอาขวดเหล้านั้นมาเองมาลินค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นหน้าตาของเหล่าหวงนะคะ แสดงดีมากเลยค่ะ คือเขาอะไม่นึกถึงความเป็นอ๋องของไม่นึกถึงความเป็นอ๋องของฉุยเสี่ยวเลยนะคะ เขานึกถึงแต่อุ๊ยเราค่ะเราค่ะ ซึ่งบทนี้นะคะของทั้ง3คนในฉากนี้คือมันดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งฉุยเฟิงเหนียนเขารู้ทุกอย่างแล้วค่ะ รู้ว่าพ่อจัดความลำบากให้เยอะแยะนะคะ ปัญหาต่างๆก็พ่อจัดให้ทั้งนั้น แล้วก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยที่อยากจะให้เขาเรียนวิทยายุทธเนี่ยที่เหล่าหวงคอยบอกเขาเนี่ยก็มาจากท่านใช่ไหม ซึ่งพ่อก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะคะ แต่แล้วเดี๋ยวพอท่านอ๋องออกไปแล้วเนี่ยทางด้านเหล่าหวงค่ะ ก็เป็นคนบอกว่ามันมีอยู่ประการหนึ่งนะที่เจ้าเข้าใจผิด ก็คือการที่จะให้เจ้าฝึกวิทยายุทธเนี่ยมันเป็นความคิดของข้า เพราะว่าข้าอยากให้เจ้ามีวิทยายุทธเอาไว้ป้องกันตัวเองนะคะ โอ้โห จากประโยคนี้เราจะเห็นถึงความรักที่เหล่าหวงค่ะมีให้ฉุยเฟิงเหนียนอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ แล้วฉากนี้ก็จบลงตรงที่ฉุยเฟิงเหนียนนอนค่ะ นอนที่บ้านของเหล่าหวงนี่แหละ บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะใช้ชีวิตแบบทัศนาจรเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพรุ่งนี้เขาจะกลับไปเป็นแบบว่า องค์ชายที่ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะคะ คือเสเพลเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นพอรุ่งเช้านะคะ เขาก็นัดทุกคนเลย นัดทั้งเหล่าหวง นัดทั้งอาฉุยหลงเซียงน้องชายนะคะ ไปตกปลาในทะเลสาบ โดยวางแผนว่าเดี๋ยวให้เจียงหนีไปกับเขาด้วยนะคะ แต่ว่าสายแล้วก็ไม่เห็นเจียงหนีมาสักที เขาก็เลยมาตามในห้องเลยนะคะ แล้วก็เห็นว่าเจียงหนีหลับน้ำลายยืดค่ะ ตายแล้ว น้องเทเลซ่าลีนะคะเล่นบทอย่างนี้น่ารักดีค่ะก็คือน้ำลายไหลนะคะแล้วแถมตื่นมาเนี่ยท่าทางที่นางตื่นนางก้นโด่งขึ้นมาก่อนค่ะตายแล้วเสียลุกนางเอกสุดๆนะคะคือนางพยายามหากล่องเงินนั่นแหละแต่ว่าพระเอกถือไปแล้วนะคะแล้วก็ไปกำเงินออกมาด้วยเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงของเขาและนางค่ะว่าถ้าหากการลอบสังหารไม่สำเร็จนะคะเขาจะต้องได้เงินของนางนั่นเองเพราะฉะนั้นเอาไปเป็นกำๆเลยนะคะว่าอย่างนั้นทีนี้เจียงหนีค่ะก็ไม่อยากจะไปตกปลาด้วยนะคะไม่พอใจที่แบบเงินหายไปเยอะนะคะก็เลยต้องจ้างค่ะชีเฟิงเนียนก็เลยไปถ้าไปอ่ะไปตกปลากับเขาเดี๋ยวจ่ายเงินนะคะ <laughs> เจียงหนีรักเงินมากค่ะนางไปนะคะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ศาลาสดับคลื่นนะคะอุ้ยชื่อไทยเพราะจังเลยสดับคลื่นนะคะปกติเวลาที่หวานอ่านไอ้ นิยายภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่าถิงเฉาถิงเฉา pavilion นะคะภาษาอังกฤษใช้ถิงเฉาค่ะแต่ภาษาไทยเพาะเนาะสดับคลื่นนะคะศาลาสดับคลื่นนี้ในบริเวณใกล้เคียงเปิดตัวค่ะโอ้โหเปิดตัวนะคะสาวใช้ที่สวยมากๆของฉีเฟิงเหนียนเลยค่ะทุกคนล้วนแต่มีความโดดเด่นนะคะโอ้โหเอาจริงสำหรับเจียงหนีนะคะดูจืดไปเลยค่ะก็มีทั้งชิงเหนียวนะคะชิงเหนียวผู้ที่ดูโดดเดี่ยวเหงาๆนะคะดูมีความเย็นชาแล้วก็มีน้องมันเทศนะคะ sweet potato ค่ะหงสู่นั่นเองนะคะก็ชุดแดงสวยมากเลยค่ะเมิ่งจืออี้นะคะน่ารักนางเป็นคนช่างพูดช่างจานะคะทีนี้พอเห็นว่ามีคนแปลกหน้าอยู่คนนึงนะคะสวมชุดขาวก็คือหนานกงผู้เซอนั่นเองแต่ตอนนี้นางให้คนอื่นเรียกนางว่าหนานกง ผู่เย่นะคะเย่คือแทนคำว่าเป็นผู้ชายไงตอนนี้นางแต่งเป็นชายอยู่นะคะก็เลยมีความเข้ามาคุยด้วยค่ะแต่ว่าหนานกงผู่เซอนะคะก็ไม่สนใจกิมมิกตลกตลกน่ารักในฉากนี้ก็คือเหล่าห่วงของพวกเราอีกแล้วค่ะคือรอพระเอกนะคะรอชวีเฟิงเหนียนเนี่ยจนเขาหลับรอ <laughs> หลับไปเลยนะคะหลับแล้วก็ยังไม่มาค่ะหวานเล่าประวัติของหอสดับคลื่นให้ฟังนิดหนึ่งนะคะคือหอสดับคลื่นเนี่ยเป็นสถานที่ที่แบบตอนที่จักรพรรดิเต้องค์เก่าเนี่ยแต่งตั้งฉุยเสี่ยวให้เป็นผู้นำไอ้กองทัพม้าเหล็กเนี่ยนะคะแล้วก็โอ้รักษาเป่ยเหลียงอยู่นะคะก็คือที่ตรงเนี้ยเป็นที่ที่รวบรวมคัมภีร์แล้วก็ความลับเคล็ดวิชาของศิลปะการต่อสู้ทั่วใต้ล่าเลยค่ะเอามาไว้ในหอสดับคลื่นนะคะด้วยเหตุนี้เองมันจึงเป็นที่ที่แบบนักรบทั่วโลกอะค่ะก็ทั้งผู้ที่ท่องยุทธภพเองนะคะต้องการที่จะมาก็เข้าไปข้างในมากๆเลยและข้างในนี้ยังเป็นที่อยู่ของสุดยอดปรมาจารย์ด้านกลยุทธ์นะคะที่ปรึกษาทางการทหารที่น่าเชื่อถือที่สุดในใต้ล่าอีกคนหนึ่งนั่นก็คือหลี่อี้ซานนั่นเองค่ะนานกงผู้เซอร์นะคะนางดีใจมากเลยที่จะได้เข้าไปแล้วนางก็กำลังจะเข้าไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะฉีเฟิงเหนียนก็เจ้าเล่ห์แกมโกงอีกแล้วก็บอกว่าข้าน่ะเคยพูดว่าให้เจ้าเข้าไปแต่ข้าไม่เคยบอกว่าให้เข้าไปนานเท่าไหร่ ข้าให้เจ้าเข้าไปได้แค่1ชั่วยามเท่านั้น โอ้โห หนานกงผู้เซอหุบยิ้มเลยนะคะอ่ะบอกเงื่อนไขมา <laughs> พูดน้อยค่ะแต่พูดตรงประเด็นนะคะอ่ะบอกเงื่อนไขเจ้ามา ทีนี้ค่ะฉีเฟิงเนียนก็เลยบอกว่ามาช่วยคุ้มครองเขาหน่อย2วัน เพราะเขาแน่ใจว่า2วันนี้ผู้ร้ายนะคะที่เป็นไส้ศึกในกองทัพเป่ยเหลียงเนี่ยจะต้องมาลอบสังหารเขาอีกแน่นอนก็หนานกงผู้เซอร์ไม่ต้องคิดมากเลยค่ะตอบตกลงทันทีนะคะเพราะว่าเงื่อนไขก็คือถ้าเป็นองครักษ์ให้เขา2วันนี้แล้วเนี่ยนางจะเข้าไปในหอสดับคลื่นนานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะฉีเฟิงเนียนก็ได้รับรายงานตอนแรกได้รับรายงานจากนกก่อนนะคะนกมีข้อความมาหาบอกว่าฉู่ลู่ซานกำลังมาหาเขาแล้วนะคะฉู่ลู่ซานก็คือ1ใน6ลูกบุญธรรมโดยชอบธรรมของท่านอ๋องเป่ยเหลียงนี่แหละค่ะท่านพ่อของฉีเฟิงเนียนนะคะกำลังมาละโอ้โหพระเอกเราทำหน้าแบบเอ้ยคนนี้หรือเปล่าวะนะคะหลอกดาวค่ะหลอกพวกเราทีนี้เราจะเห็นว่าขุนพลคนนี้นะคะฉู่ลู่ซานพอเข้ามาแล้วเขาวิ่งวิ่งแบบหมดมาดของขุนพลเลยค่ะดูเขาเป็นคนขี้เล่นนะคะพอวิ่งมาถึงก็เข้าไปประจบทันทีเลยก็คือแทบจะมุดเข้าไปในกระโปรงของฉีเฟิงเหนียนเลยนะคะว่ากันง่ายๆค่ะคุกเข่าแล้วก็บ่นว่าโอ๊ยคิดถึงจังเลยไม่สบายใจเลยเนี่ยไม่อยู่ข้ากังวลตลอดเวลาดูสิข้ากินไม่ได้นอนไม่หลับผอมเลยแต่ว่าพระเอกของพวกเรานะคะเขาก็มองเอ้ยเจ้าว่าเจ้าผอมแล้วแต่ข้าว่าเจ้าอ้วนขึ้นนะโอ้ยคู่นี้ก็ตลกนะคะแต่ว่าก็เป็นคุณหลอกดาวมาหลอกพวกเราว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่านะจะเป็นคนที่มาลอบสังหารนะคะพระเอกอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าจบณตอนนี้ค่ะสำหรับตอนที่2นะคะอันนี้คือสนุกในรูปแบบของละครนะคะมีการดัดแปลงบทเป็นบทละครมาจากนิยายต้นฉบับเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าเป็นในนิยายต้นฉบับป่านนี้พวกเราได้เห็นสุดยอดวิชาหลายวิชาแล้วค่ะแต่ว่ามันถ่ายทำยากนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ถ่ายทำได้ยากมากๆเลยถ้าทำตามนิยายต้นฉบับส่วนไอ้บทละครที่ดัดแปลงมาสนุกนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปแคร์มันเลยค่ะไอ้ต้นฉบับเอาแค่พวกเรารู้คร่าวๆนะคะว่าเบื้องหลังของคนนั้นคนนี้เป็นอย่างไรเท่านั้นก็พอนะคะดูให้มีความสุขค่ะเห็นไหมอวยไหมคะ <laughs> สำหรับจางรั่วหยุนนะคะอะไรก็ได้ค่ะดีไปหมดนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่3นะคะเดี๋ยวพบกันค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ